คาถามหาจักรพัทช่วยเสริมบุญบารมีเสริมสิริมงคลเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความสำเร็จและสมหวังในเรื่องต่างๆถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วให้ตั้งจิตและลึกถึงพระพุทธรูปทรงเครื่องพระมหาจักรพัทพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของคาถาแล้วกล่าวบทสวดมนต์ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรัตนายามานีนปรัตสีสหาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชา อาภีทานังวารังกันธังสิวะริจามหาเสรังอาหังวันทามิสุรโตอาหังวันทามิทาทโยอาหังวันทามิสัพพโสโพธะธรรมะสังฆูเสนิาโมกุตาย พระพุทธไตรรัตนายันมานิโรธารสิชาชาสุตธรมนาพุทธธรรมโมสังโฆยาถาพุทโมนะพุทธูชาธรรมะูชาสังฆูชาอาคีทานังวารังกันธังสีวะริตามหาเทรัง อาหังวันทามิตุรโตอาหังวันทามิอาทิโยอาหังวันทามิสัพพโสปุถาระมะสังฆาุเชนิงาโมปุถายะราปุถายรัตนะยานมะนีโนภะระสีสะหาสุขามมา พุทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาคีธานังวารังตันังสีวะลีตานาเถรานอาหังวันธามิตุระโตอาหังวันธามิอาทิโง สัพพโสภูตตาธรรมะสังฆะปุเจนิงาโมภูตายะราภุตตาไตรลัตนณายันมะนีนภารัตสีสะหาสุตัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาภูตโมระ พุทธาโูชาธรรมะโูชาสังฆาโูชาอาติธานังวรันทันเสวะริธรรมาเสวังอาหังวันธานิสุระโตอาหังวันธานิอาทโยอาหังวันธานิปปัสโสโอทาธรรมะสังฆาโูเชน นะโมพุทธายะพุทธาตายรัตนายานมะนีนภระศีสหัสสุตัมนาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาตีธานวารันทานธัร สวาเดีกนมหาเถรานหาหังวันธานิทุรโตอาหังวันธานิทาถิโตอาหังวันธานิปัสโซภุตาธรรมะสังฆาปุเจมินาโมุทตายะระพุทธาไตรรัตนายางมานีนภ สีสาชาสุตธรรมาพุทธธรรมโมสังโฆยยหาพุทธโมนะปุธาบูชาธรรมะบูชาสังฆะรูชาหาดีทานังวรังทันังสีวะริธรรมะเถรังอาหังวันทานิทุระโต อาหังวันทามิอาติโยอหังวันทามิอาตัโสภูทธาธรรมะสังฆาุเสนิญาโมภูตายะราภุทธาไตรัตนายันมานีนภรัตสีสาหาสุตต สีวลิตามหาเถรังอาหังวันทามิสุระโตอาหังวันทามิธาถุโยอาหังวันทามิสัพพโสภูตาธรรมะสังฆภูเจมิญะโมภุทายาระปุทธทายรัตนะยานมานีโนภาระ สีสะหาสุตัมมาพุทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะโอทาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาจีทานังวารังตังสีวะติธรรมหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทา ติโลอาวันทานสปัพะโสปุถะธรรมะสังฆูเจนินาโมโุทายะราปุถะทายตนะยามมามีนะรัตสีสาหาจุตัมมาพคทโทธรรมโมสังโฆยาถาพุโมน พุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอานังวรังคันธังสีวรธรรมมาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวัน สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาปาลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอาลหันตานันจะเอเจนารักขังปันธานิพพสุสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา Alap bata bati kanan jayang halang Alahan tanan jati jenarakan pantani tapasok Sapi kuta sapi kama sangka Alap bata bati kanan jayang halang อาลาหันตานัญจะเอเจนะรักขังฟันตามิสัพโสุสาเปพุธาสัพเพธัมมาสพเพสังคาอาลปัตตาปเจกานันจจยังพลังอาลาหันตานันจะเอเจนารักขังปันตามิสัพษส สัพเพรมาสัพเพสังฆาราลปตาปัเจกานณจะยังพลังอาลหันตาัญจะเอเจนารักขังปันธานิสัสสุภูธังอาทิธานิธรรมอาทิธานิ สามฆังอาิรรพิข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่เกิดจากการสวดคาถามหาจักรพรรดิในวันนี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระบรมมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระโพธิสัตว์พระโสดาบันเพื่อโมทนาพระคุณความดีของพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โดยเฉพาะหลวงปู่ดูหลวงตาม้าและพระอริยสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ขออุทิศให้แด่พรมเทพเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาเคหสถานและกิจการการค้าดวงพระวิญญาณพระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยามท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินบนรรพบุรุษปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีเหล่าสพรพพสัตวเหล่าสพรพพะวิญญาณทั้งหลายอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทวดาใกล้ตัวคนใกล้ตัวสัตว์ใกล้ตัว โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางทางกุศลทั้งปวงในขณะนี้ขอให้ท่านมาร่วมอนุโมทนาและโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้หากท่านพอใจยินดีในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ขอให้ท่านให้อโหสิกรรมที่อาจจะเคยกระทํากับท่านทั้งปวงขอให้หมดสิ้นเวรกรรมทั้งปวงต่อก,กันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากท่านไม่สามารถมารับได้ขอเมตตาจากท่านเท้ายมราชแม่พระธรณีเท้าจตุโลกบาลทั้งสโปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญในครั้งนี้และขอเมตตาฝากบุญกุศลนี้ไว้กับท่านเมื่อเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลาอยู่ในภพภูมิที่รับได้โปรดเมตตาส่งบุญให้ด้วยขออนิสง์ผลบุญนี้จงเป็นพระปัจจัย ให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขทำธุรกิจการค้าก็ขอให้มีผลกำไรดีประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆขอให้ชนะปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่มีอยู่และขอให้แค้้วลาาดจากพยันตรายต่างๆนับตัง้ตง,ตง,ตงแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทินสาธุสาธุสาธ,สาธุและนี่ก็คือคาถามหาจัก,กรพรรดิเก้าจบ ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณครอบจัก,กรวาลที่ผมและทีมงานเด็กวัดชาแนลนำมาจัดทำให้ทุกท่านได้สวดมนต์กันอย่างสะดวกโดยที่มาของคาถามหาจากักรพรรดนั้นเป็นคาถาชั้นสูงของครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณโดยได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์มาโดยตลอดโดยเฉพาะหลวงปูด่ดูวัดสแก ที่ท่านได้รับสืบทอดมาและได้สั่งสอนลูกศิษย์เป็นจำนวนมากโดยท่านได้เผยแพร่คาถาเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีแก่ตัวเราโดยอานิสงส์ของบทสวดมนต์บทนี้จะช่วยเสริมบุญบารมีช่วยปรับภพบภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอีกทั้งยังช่วยพลิกดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ถ้าหากท่านผู้ฟังชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและฝากกดแชร์เพื่อบอกบุญแก่ญาติพี่น้องและเพื่อนๆของเราด้วยนะครับผมและทีมงานเด็กวัดชาแนลต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับว่าผลบุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ